สวัสดีครับ วันนี้ก็จะขออนุญาตนะครับ มาพูดถึงเรื่องนะครับนะ เขตแดนไทยกัมพูชานะครับเพราะจริงๆน่ะฟังมานานแล้วก็ปล่อยให้คนหลายคนนะครับพูดกันไปเยอะนะครับสื่อก็ออกสื่อเยอะนะครับแล้วก็เกิดความสับสนกันนะครับคำว่าแผนที่1ต่อ200,000เอ่ยแผนที่1ต่อ50,000เอ่ยแล้วก็เส้นสันปันน้ำนะครับผมจะอธิบายให้ท่านฟัง ง่ายๆนะครับให้เข้าใจว่า3เส้นเนี่ยนะครับนะมันมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะครับก็อยากจะบอกว่างี้คือในสนธิสัญญาไทยกับ ฝรั่งเศสทำไว้ถูกไหมครับให้แบ่งเขตนะครับที่เป็นแนวเขาเนี่ยโดยใช้เส้นสันปันน้ำนะครับของไทยนี่ก็คือในจุดที่ยังไม่ได้ปักหลักเขตก็คือจากช่องสงำนะครับนะไปจนถึงช่องบกถูกไหมครับนี่ก็เป็นแนวเขาเทือกเขาบรรทัดแล้วก็ยังไม่ได้มีการสำรวจหาสันปันน้ำแล้วก็ยังไม่ได้ปักหลักเขตนะครับนะเพราะฉะนั้นผมก็อยากอธิบายท่านว่าคำว่าเส้นแนวสันปันน้ำนั้นก็คือนะครับปกตินะครับนะเขาจะใช้คำว่าเทือกเขาบรรทัดถูกไหมครับบนเทือกเขาเนี่ยมันก็จะมีความสูงของเทือกเขาเส้นสันปันน้ำมันก็คือจุดสูงสุดของเทือกเขาณบริเวณนั้นๆนะครับยาวก็เป็นเทือกไปนะครับนะคือจุดสูงสุดของเทือกเขาเมื่อเวลาฝนตกลงมาครับมันจะต้องจุดตรงนั้นก็คือมันจะแบ่งน้ำนะครับออกเป็นสองฝั่งฝั่งหนึ่งตกฝั่งไหลตกฝั่งไทย อีกอันหนึ่งก็ ฝั่งตกปุ๊บมันก็จะไหลตกกัมพูชาตรงเส้นตรงนั้นเขาเรียกเส้นสันปะน้ำในภูมิประเทศแล้วมันก็จะมีความกว้างของมันอยู่ประมาณ ที่เวลาเราสำรวจกันมันก็เป็นเส้นเดียวนะครับนะเป็นเส้นจะบอกว่า หลัก10เซนหลักเซนแต่ว่าถ้าเป็นเอาหลักเขตแล้วเนี่ยมันก็จะมีความกว้างประมาณ1เมตรในภูมิประเทศนะครับนั้นไอ้นั่นคือสันปันน้ำซึ่งตอนนี้เรากับกัมพูชายังไม่ได้มีการเดินสำรวจร่วมกันนะครับต้องทำ JBC นะครับถึงจะเดินสำรวจร่วมกันเพื่อหาแนวเส้นสันปันน้ำนะครับนะอันนี้เขาเข้าใจสันปันน้ำนะครับทีนี้นะครับมาดูคำว่าแผนที่1ต่อ50,000นะครับเส้นสันปันน้ำในภูมิประเทศมันก็อยู่ในแผนที่1ต่อ50,000นะครับนะมันแตกต่างตรงว่าถ้าเราใช้แผนที่1ต่อ50,000นั้นเส้นสันปันน้ำนะครับในภูมิประเทศมันจะมีความกว้างประมาณ1เมตรถูกไหมครับนะแต่ในแผนที่1ต่อ50,000มันจะมีความกว้างขึ้นมา50เมตรคำว่า50เมตรนั่นหมายถึงว่า มันจะแบ่ง กัมพูชา25เมตรไทย25เมตรนั่นก็คือมีความกว้างของเส้นสันปันน้ำ50เมตรตามแผนที่1ต่อ50,000คือ1มิลลิเมตรในแผนที่เท่ากับ50เมตรในภูมิประเทศถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเส้นสันปันน้ำใน1ต่อ50,000นั้นมันจะมีความหนาเท่ากับ50เมตรในภูมิประเทศเพราะฉะนั้น50เมตรในภูมิประเทศก็แบ่งกัมพูชา25เมตรไทย25เมตรตามแผนที่1ต่อ50,000นะครับทีนี้พอเป็นแผนที่1ต่อ200,000นะครับเส้นสันปันน้ำในแผนที่1ต่อ200,000ก็เส้นเดียวกันนะเส้นสันปันน้ำในภูมิประเทศเส้นแผนน้ำ1ต่อ50,000นะครับและเส้นสันปันน้ำใน1ต่อ200,000เป็นเส้นเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าพอเป็นแผนที่1ต่อ200,000นั้น ความหนาของเส้นสันปันน้ำนะครับในภูมิประเทศมันจะมีความหนาเท่ากับ200 เมตร200 เมตรก็คือฝั่งกัมพูชา100 เมตรฝั่งไทย100 เมตรนั่นคือเส้นสันปันน้ำตามแผนที่1ต่อ200,000ตามหลักวิชาการที่มันถูกต้องนะครับนะไม่ใช่ว่าเอ้ยถ้าเราใช้1ต่อ200,000แล้วจะกินเข้ามาไทย200 เมตรไม่ใช่นะครับเพราะว่ามันเป็นเส้นสันปันน้ำนะครับนะพอเส้นปันน้ำ1ต่อ200,000ก็คือ1มิลลิเมตรเท่ากับ200 เมตร200 เมตรมันเท่ากับว่ากินกัมพูชา100 เมตรกินไทย100 เมตรนะครับนะเพราะฉะนั้นอธิบายให้ท่านฟังว่าแผนที่1ต่อ200,000นะครับ1ต่อ50,000นะครับแล้วก็เส้นสันปันน้ำนะครับมันมีความแตกต่างกันแบบนี้นะครับแต่จริงๆแล้วคำว่าเส้นสันปันน้ำเป็นเส้นเดียวนะฮะทั้งในภูมิประเทศในแผนที่1ต่อ50,000และแผนที่1ต่อ200,000คือเส้นเดียวกันเพียงแตกต่างกันอยู่ที่ความหนาถ้าสันปันน้ำในภูมิประเทศก็จะประมาณ1เมตรนะครับสันปันน้ำใน1ต่อ50,000ก็คือ50 เมตรสันปันน้ำใน1ต่อ200,000ก็คือ200 เมตรนะครับแต่นี่แบ่งคนละครึ่งกับไทยกับกัมพูชาครับ